สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปมาลัดเลาะแถวแถวถนนสุขุมวิทนะครับ เส้นสุขุมวิทตั้งแต่พระโขนง ปุณณวิถีอุดมสุข สิ้นสุดที่บางนานะครับ เส้นนี้แอดเองเนี่ยยังไม่เคย ผ่านมาเลยนะครับ หลายน่าจะ เ, เกือบสิบ สิบถึงยี่สิบปีได้มั้งฮะเระหว่างเส้นนี้จะมาส่วนใหญ่ก็ถึงแค่พระโขนงอ่อนนุชแถวนี้ เลยไปตรงนี้ยังไม่เคย นะครับ ก็เลยเออวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ ก็ได้มาเลาะ ช่วงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงของก่อนหน้านี้ที่ทำงานแต่ก่อนทำงานที่บางนาเนี่ยเส้นนี้ก็จะ ผ่านอยู่ทุกวันแหละบ่อยๆนะครับ ก็ไม่ถึงว่าทุกวันส่วนใหญ่ขากลับบ้างอะไรบ้าง ก็จะส่วนใหญ่ในแนวของการทำมาหากินหรือว่าทำกิจการธุรกิจแถวๆถนนสุขุมวิทช่วงนี้เนี่ย ก็จะเป็นในแนวเดิมๆก็คือ ตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์ตามปกตินะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะ จะเป็นยังไงก็รับชมกันต่อได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนะครับระหว่างอ่อนนุช มา ลงมาทางบางนานะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับจะในส่วนของ สองฝั่งข้างทางเนี่ยเป็นในแนวเดียวกันหมดก็คือตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ แทบจะไม่หลงเหลือเลยนะครับ ระหว่าง ช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกสูงๆอาคารอาคารพาณิชย์ก็น้อยลงมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เหมือนที่ที่อื่นนะครับ เปิดบ้างปิดบ้าง ในการทำธุรกิจหรือว่ากิจการที่ดั้งเดิม แต่ว่าในส่วนของที่มาแทนที่ก็คอนโดมิเนียมเนี่ยแต่ละ จุดแต่ละจุดนี้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นว่าช่วงนี้เนี่ยอาคารพาณิชย์ก็เงียบไปนิดนึงมีบาง จุดบางตอนเนี่ยก็หายหายไป ตรงนี้เป็น ช่วงบางจากนะครับ เขตนี้ไอแอเรียเนี้ยเนี่ยก็เขาก็จะมี สถานีรถไฟนะครับ ก็ผ่านมาตรงนี้ก็เจอเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเป็นย่าน คอนโดมิเนียมนะครับ สร้างเสร็จแล้วก็กำลังสร้างก็ยังมี มีแต่ตึกสูงๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้คือ พอนึกออกได้นะครับว่าเอ๊ะทำไมแถวนี้ คอนโดขึ้นเยอะมาก เยอะกว่าช่วงระหว่างเอกมัยมา พระโขนงเนี่ย ตรงนั้นจะน้อยกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่งราคาที่ดินเนี่ย แถวนี้อาจจะถูกกว่าเขาก็เลยมาดักทำก่อนนะ ตรงนั้นก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าน่าจะราคาน่าจะสูงกว่าฝั่ง ปลายปลายอันนี้ถือว่าปลายปลายแล้วนะครับบางนา หมายถึงช่วงนั้นนะแต่ว่าช่วงนี้ก็แตะไม่ได้แหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่า คอนโดมิเนียม ฝั่งโน้นเนี่ยก็ยังเยอะ ไม่แพ้กับฝั่งด้านขวามือ ก็ไม่แพ้ฝั่งด้านซ้ายมือที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของอาคารพาณิชย์ก็ แทบจะไม่หลงเหลือนะครับ ก็หลังจากผ่านบางจากตรงนี้มาเป็นปุณวิถีนะครับ ปุณวิถีก็ก็จะเป็นซอยลึกเหมือนกันนะครับซอยเข้าไปทางด้าน ขวามือโน้นนะครับแล้วก็ ผ่านตรงปุณวิถีมาเนี่ยตรงนี้ก็ คือให้สังเกตนะครับในส่วนของคอนโดมิเนียมเนี่ยถ้าหากว่าใกล้ซอยเนี่ยเขาก็จะ ขึ้นตึกสูงหรือว่าทำคอนโดทันทีนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งหรือว่าคนอาศัยอยู่เยอะเนี่ยเขาก็ มีคอนโดขึ้นหลายๆตึกหลายๆคอนโดนะครับตรงนี้แล้วก็มีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงด้วยนะครับคอนโดที่ผุดๆขึ้นมาตรงนี้ ก็ จะเห็นได้ว่าใน ช่วงนี้เนี่ย ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แทบจะ น้อยลงแล้วก็เนี่ยอย่างฝั่งซ้ายมือก็ปิดกิจการหรือว่าปิดประตูไม่เหมือนว่าไม่มี ทำธุรกิจหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีบางตึกบางห้องที่มีการเคลื่อนไหวแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย คอนโดมิเนียมหรือว่าตึกสูงๆนี่ เยอะจริงๆทั้งสองฝากฝั่งนะครับแล้วก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ คอยสังเกตไอ้ที่ติดๆตรงนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือเนี่ย อุดมสุขนะครับซอยอุดมสุขก็คือหรือว่าสุขุมวิทร้อยหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้รถติดที่จริงเนี่ยแต่ก่อนแต่ไรแต่ไหนแต่ไรเนี่ยซอยนี้ก็ติดอยู่แล้วนะครับเป็นมหากาพย์อยู่แล้วเรื่องรถติดซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งหรือว่าอุดมสุขเนี่ยพอถึงตรงนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ติดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากผ่านอุดมสุข ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของอาคารพาณิชย์ก็ค่อนข้างจะ เยอะแยะหรือว่าหนาหน่อยนะครับแต่ว่าเหมือนว่าที่สังเกตก็ ปิดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับเหมือนว่าเห็นไม่เห็นมีทำธุรกิจหรือว่ากิจการอะไรเลยนะครับตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะ เน้นไปที่อาคารตึกสูงๆเนี่ยอย่างตรงนี้ตรงนี้น่าจะเปิด เปิดบ้างปิดบ้างนะครับก็เหมือนแถวแถวเส้นอื่นๆนะครับโดยทั่วไปครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนสุขุมวิทช่วงนะครับ พระโขนง ปุณณวิถีบางจากปุณณวิถี อุดมสุขแล้วก็มาสิ้นสุดที่บางนาต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสิ้นสุดถึงสี่แยกบางนานะครับตรงนี้ขอ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ